ทำไมโอเมก้าสามช่วยให้หน้าเด็ก การเจอกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่าลืมกดติดตามนะคะ วันนี้อยากมาเล่าเรื่องนะคะ เรื่องของการกินโอเมก้าสาม เพราะว่าฝนเนี่ยกินอยู่ประจำตลอดตลอดไม่เคยขาดเลยนะคะ ด้วยเรื่องของเราอ่ะเป็นความดันโลหิตสูงด้วย ตัวนี้ก็เลยสำคัญมากๆ เรื่องของโอเมก้า มาดูกันว่า สี่ ข้อหลักๆ คืออะไร เริ่มต้นที่ข้อที่หนึ่งค่ะ ข้อที่หนึ่งคือเรื่องของการลดการอักเสบ เพราะว่าการอักเสบของร่างกายทำให้เราดูแก่เร็วนะคะ แล้วก็ผิวหนังเนี่ยมันก็จะหย่อนคล้อยตามไปด้วยนะคะ โอเมก้าสามช่วยเรื่องของการลดอักเสบให้ผิวไม่โทรมไม่หมองด้วยนะคะ ไปต่อที่ข้อสองค่ะ เพิ่มความชุ่มชื่นให้ผิว เพราะโอเมก้าสามนะคะ เป็นส่วนประกอบของเยื่อหุ้มเซลล์ ถ้าเซลล์ผิวแข็งแรงนะคะ ผิวจะกักน้ำได้ดี น่าจะไม่แห้งแล้วก็ไม่เหี่ยวด้วย ข้อที่สามคือเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระค่ะ ลดความเสียหายจาก ยู วี และมลพิษต่างๆ ทำให้ริ้วรอยเราเนี่ยมาช้ากว่าคนที่ขาดโอเมก้าสามนะคะ และอย่างฝนเนี้ย ฝนไม่ได้ฉีด ไม่ได้ฉีดไม่ได้อะไรนะคะนะ แต่แค่นวดหน้านะ เดี๋ยวจะมาสาธิตวิธีการนวดหน้าในคลิปหน้านะคะ เนี่ย ไม่มีรอยนะ ดูได้เลยนะคะ อาจจะมีตรงนี้นิดหน่อยแต่ว่า น้องกาเนี่ยไม่ได้กินแม่นะคะข้อที่สี่ข้อสุดท้ายก็คือบำรุงหลอดเลือดค่ะ ช่วยให้ผิวดูอมชมพู มีสุขภาพที่ดี เลือดไหลเวียนได้ดีค่ะ ถ้าขาดโอเมก้าสามนะคะ จะทำให้ตัวเราซีด เพราะว่าเลือดไหลเวียนไม่ดี ไม่ได้ไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย เราสามารถสังเกตได้เลย ถ้าเกิดตัวเราเหลืองอะไรเงี้ย อ่ะ ก็มีส่วนแล้วนะคะ ส่วนแหล่งโอเมก้าสามที่ดีนะคะ ตามนี้เลย ปลาแซลมอน ปลาซาดิน และแมคคาเรล เลดเจียหรือวอลนัท น้ำมันปลาค่ะ ถ้าต้องการเสริมนะคะ ก่อนอื่นก็ทานเรื่องของอาหารให้ครบก่อน แต่ถ้าไม่ครบจริงๆ ก็ค่อยเสริมกัน ถ้าใครอยากหน้าเด็กก็ลองพิจารณาโอเมก้าสามด้วยนะคะ เพราะว่าฝนกินตลอดไม่เคยขาดเลยนะ และก็เลือกจากแหล่งที่เป็นธรรมชาติ เชื่อถือได้จะได้ไม่เป็นสารตกค้างอยู่ในร่างกายของเรานะคะ เป็นพลังใจให้ทุกคนนะคะ ทุกคนทำได้ค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะ
กดติดตาม